สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาอีกแล้วจ้าพาพ่อแม่พี่น้องลงทะเลอีกแล้วนะจ๊ะนั่งแจบๆอยู่ข้างกอผักขมนี่พ่อแม่พี่น้อง ขอรูปสวยๆหน่อยนะทุกคนค่ะวันนี้ลมแรงนิดนึงนะคะ มื้อนี้ลมแห้งนิดนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากสิเว้าให้ฟังว่าที่แพทนั่งอยู่นี่มันเต็มไปด้วยอะไรเต็มไปด้วยผักอันกวางไอ้ผักบุ้งทะเลพ่อแม่พี่น้องอัน ผักขมน่ะมันมีอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่ว่าป๊าดปีที่แล้วบ่มีนะคะจุดนี้แต่ว่าปีเนี่ยไอ้น้ำมันซัดเม็ดมันมาแม่พ่อแม่พี่น้อง ผักบุ้งทะเลแดงเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเจ้าสิเบิ่งนะข่อยบ่อีก 3-4 อาทิตย์เก็บได้เลยจ้ะ แดดมาแล้วจ้ะดีมากเลยอันนี้ผักอันนี้เห็นสาวหนวดไอ้เดี๋ยวต้องไปศึกษาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อสาวหนวดสวีเดนแล้วกล่าวถึงอยู่พี่น้องจ้ะแต่ว่าตอนเนี้ยเฮามาเอาอุ้ยนี่มาดามทับว่าบ่ตายดอกพี่น้องเนี่ยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ใช่หมดเลยนั่นน่ะแดงเต็มหมดเลยทุกคนขาดูสินั่นน่ะแม่นเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องสาบลาบอยู่ป๊าดบัดนี้นี่ข่อยสิพาหมู่เจ้ามานั่ง เก็บแบบฟินๆริมทะเลข่อยสิมานั่งนบนั่งบ่ายนั่งห่าวเอาอยู่นี่ได้นี่พี่น้องถ้าเราบ่ตายก่อนเด้อพี่น้องเราบ่ตายดอกมึง ป๊าดเยอะมากทุกคนค่ะ ผักขมมาดามกะงาม ผักบุ้งทะเลกะงามพ่อแม่พี่น้องผักขมเยอะมากนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ดูให้ชมอันนี้กะเดี๋ยวสิพามาเอาเดี๋ยวนี้กำลังแตกงามๆเห็นบ่อุ้ยสวยมากทุกคนค่ะวันนี้ทะเลสวยอีกแล้วจ้านี่ เต็มไปเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องหมู่เจ้าสิว่าจังไดนี่ หมู่เจ้ามา ซอยข่อยเก็บเด้อนี่เบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะนั่นน่ะ ป๊าดมันบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่พี่น้องนี่ เนี่ย เฮ็ดจังได๋สิกินไหวหึ สวยมากทุกคนค่ะแบบเป็นตับๆหายก็คนมาหว่านไหวเลยนะเนี่ย สวยมากทุกคนเนาะ สวยแห้งนี่เบิ่งติล่ะ เต็มไปเบิดอะเต็มพืชไปหมดเลยอะเนี่ย โอ้โห ฝรั่งมาย่างกับหมา นี่เราจะจัดกอไหนก่อนดีจัดกอนี้ก่อนไหมทุกคนเนาะเดี๋ยวเอามีดมาตัดเอากอนี้ก่อนเนาะ สวยมาก สวยสวยสวย แนมบ่เห็นหากมันไหมเอ้ยแนมบ่เห็นกอมันเดี๋ยวตัดเอาเบิดจังซี่ล่ะ เขาเจ้าไปย่างกับหมาเขาเจ้าไปโหลดหมู่เจ้า ว่าสิเอางามๆมันแนมบ่เห็นไหมพี่น้องมันแนมบ่เห็นไอ้ ยอดมันจังซี่แหม ขวดเอาบ่ <laughs> สวยเนาะพี่น้องดูสิงามบ่ใครว่าสวยยกมือขึ้น ใครว่าน่ากินยกมือขึ้น นี่จ้ะ ขมทะเลนะจ๊ะ งามๆเลยจ้ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นยอดแล้ว อันนี้คุณไม่ต้องเสียดายเด้อมันแก่แล้วนะมันแก่แล้วนะนี่ มันแก่แล้วจ้ะ นี่เห็นบ่มาดามแนมบ่เห็นยอดหนึ่งเห็นบ่ เลิศมากค่ะทุกคน โอ้ นั่นเสียงไก่ป่าเด้อพี่น้อง เสียงไก่ป่าเพิ่นฮ้อง อันนี้ไม่สวยเอาออกไป ยอดไม่สวยเอาออกไป มีความสุข <laughs> ผู้ใดสิมาสุขส่ำข่อยพี่น้อง ข่อยมีความสุขอยู่กับกอผักของข่อยอะ <laughs> มา เดี๋ยวตั้งกล้องหานี้ดูหน้าความสุขของมาดาม ข่อยมีความสุขในกอผักของข่อยเพิ่นว่า กอผักข่อยอีหลีแล้วพี่น้อง กอผักมาดามเนาะ ตอนนี้มาดามมาเก็บก็เป็นกอผักของมาดามนะคะทุกคน นี่หมู่เจ้าเบิ่ง กำลังงามๆเลยพี่น้องจ๋า สวยงาม ตามท้องเรื่องเนาะ ผักอันเนี้ยรุ่นเนี้ยก็กินอร่อย คือคะน้าทะเลล่ะพี่น้อง เขาจะเป็นรสชาติ พูดถึงรสชาติของเขาเด้อพี่น้องเด้อว่ามัน เพราะว่าถ้ารุ่นเนี่ยอ่อนๆเขาจะแซ่บ แต่ว่าถ้าแก่ไป เขาจะขมมากเหมือนคะน้าทะเล ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ลักษณะไอ้การเวลาอาทิตย์ ระยะเวลาที่คนต้องกินน่ะ คะน้าทะเลก็เหมือนกัน ถ้ารุ่นอ่อนๆก็สิบ่ขมมาก แต่ว่าแก่ไปอ่ะ เริ่มแก่ไปมากๆก็จะขมมากนะคะ ผักอันนี้ก็เช่นกันค่ะทุกคนค่ะ อู้ย ออนซอน มีผู้ใดออนซอนไอ้เบี้ยผักบุ้งแน่พี่น้องเนาะ ลาวใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาสิหาบไปไหวติพี่น้อง มาดามเตรียมอะไรรู้ไหมทุกคน เตรียมเก็บไปแจก เพราะว่าอะไร แพทบ่สามารถกินเบิดดอกพี่น้องเอ้ย เก็บไปหลายๆนะ เอาไปแจกหมู่พี่น้อง หมู่เวียดนามจองไว้เลยเด้ หมู่เวียดนามว่า ฉันจองเด้อ ฉันจองเด้อ ว่าซั่น ฉันสิซื้อเอาเลย ว่าซั่น แพทเลยว่า อ้าย บ่ได้ให้ซื้อดอก เดี๋ยวเก็บมาแบ่งกันกิน มันบ่ได้พอสิได้ขายปานนั้นพี่น้อง ก็คือว่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ก็บ่ได้ว่าอันนี้ดอก แต่ว่า คือว่า เฮาก็เก็บไปกินนำ แล้วก็เก็บไปแบ่งกันกินจั่งซี้แหมพี่น้อง มันบ่ได้เก็บไปหลายจนถึงขั้นว่าสิเอาไปขายน่ะนะ ประมาณนั้น ก็เลยว่าบ่ต้อง เธอบ่ต้องซื้อดอก เดี๋ยวฉันแบ่งไปให้เธอกิน เพราะว่าก็บ่ได้เอาไปหลายจนถึงขั้นว่ามันสิเอาไปขายเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นถึงขั้นนั้น สวยมากทุกคนค่ะ ดูสิ เนี่ย หมู่เจ้าเบิ่ง มันงามมากเลยนะทุกคน งามมาก ลูกสาวโทรมาเมื่อกี้พี่น้อง โทรมาถามแพลนที่ว่าจะไปเที่ยวกันเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่เขาต้องวางแผนกันเด้พี่น้อง มันต้องมีแพลน เพราะว่าแพลน น้องพลอยเพิ่นก็ต้องแพลนกับหม่องที่ทำงานเพิ่นว่าเพิ่นสิหยุดมื้อใดมื้อใดจั่งซี้นะ แล้วก็แฟนเพิ่นนำ แฟนเพิ่นก็สิได้แพลนกับที่ทำงานนำจั่งซี้นะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ทำอะไรก็ต้องวางแผนนะอยู่เนี่ย กอนี้เหมือนจะสวยแต่ก็ไม่เท่าไหร่ มันแกลนพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไป เราไปเปลี่ยนกอใหม่กันเถอะ เราไปเอาจุดมุ่งหมายใหม่กันเนาะพี่น้อง ผักเยอะแยะนะคะทุกคนค่ะ เพิ่นมีความสุขหลายพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นั่งเว้ากับผักอะ เอาเสื่อบ่ มาเอากอนี้กัน มาเอากอนี้กันเลย นี่ กอนี้ก็ใช่ย่อยนะจ๊ะ นี่ก็สวยก็หยังคือกัน มา โอ้ย เสียงไก่ป่าแหม พะเซน พะเซน ไก่ป่า เสียงชัดบ่พี่น้องเอ้ย เสียงไมค์ดังกวดกาดกวดกาดบ่ ขอโทษขออภัยเด้อ เบี้ยน้อยๆ แล้วก็หลายๆ นี่ เบี้ยเล็กๆ เขาเยอะแยะ เนี่ย กอนี้ตัดง่ายแหน่จักหน่อย ก่อนกินเนี่ยล้างจนเหย้าพู้นเด้พี่น้อง สั่นขี้ดินออกคักๆ ขี้ดินทรายทุกคนค่ะ อุปสรรคก็มีคือกันนั่นล่ะ อุปสรรคในการกิน คือขี้ดินทราย แซ่บ แซ่บแต่กะหยาจ้ะ ต้องล้างออกดีๆ ล้างให้สะอาดพู้นเด้อ บ่ซั้นเจ้าหยาตายเลยนะ ขอบอกนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า กลัวทุกคนไม่ถนัด ดูแบบไม่นี่ ย่านไอ้นี่ขวางนำมือมาดามเนาะ อย่างนี้ดีกว่าเนาะทุกคนค่ะ นี่ แพทย์วางสีสิดีกว่านะ เคาะขี้ดินออก แล้วก็ใบไหนที่ไม่สวยคือเลาะออกไปเลยนะ ไม่ต้องเสียดายนะคะทุกคน ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าเอาไปแล้วเราก็ต้องเอาไปทิ้งอยู่ดี เพราะว่าก่อนกินก็ต้องเฮ็ดความสะอาดอีกคือเก่า ใบแก่มันพี่น้อง ตัดแล้วเขาก็ขึ้นมาอีกนะนี่พี่น้อง ยิ่งตัดยิ่งแตก ปงขึ้นมาอีกได้เสยแล้วหมู่เจ้า นี่ ความแซ่บนี่อยู่หม่องนำก้านเด้อพี่น้องเด้อนี่ แซ่บ ฟังแต่เสียงความกรอบ กรอบขนาดเลย โอ้ วันนี้อากาศดี คนมาซิ่งมอเตอร์ไซค์ แพทชวนแฟนอยู่ แพทว่าพาฉันเอามอไซค์ไปซิ่งเก็บเห็ดนะแม่ แฟนแพทลาวมีบิ๊กไบค์คันใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ แพทก็เลยบอกลาวว่า คือบ่พาฉันเอาบิ๊กไบค์ไปซิ่งไปหาเก็บเห็ดเนี่ย คือสิคือเนาะพี่น้อง จักสิพายกะต่าไปจั่งใด นั่งแจบๆ ก็บ่มีผู้ใดว่าดอก <laughs> เอาได้บ่ล่ะพี่น้อง ข้อยก็นั่งตรงลงมาเลย ได้ นี่ เพราะว่าแพทเห็นลาวมีมอไซค์อยู่ตั้งหลายคัน แพทเลยว่า เธอคือบ่พาฉันขี่เลาะจักเทื่อเนี่ย คือจั่งจอดไว้ จอด คล้ายๆ ว่าจอดบ่มีประโยชน์นะแหมพี่น้อง แพทก็เลยว่า เห็นมานี่เป็นสิ 10 ปีแล้ว 10 ปีแล้ว แต่แต่งงานกันมา บ่ทันเคยเห็นขี่จักเทื่อ คือบ่ขี่แหน่ ขี่ได้อยู่ ขี่ได้อยู่ เพิ่นว่า ลาวเริ่มซ่อมรถ ไอ้รถเก่าๆ แล้วพี่น้อง เพราะว่าอะไร ทั้งรถแบบ รถกระบะ บ่แม่นรถกระบะ แบบรถ เขาเอิ้นรถนี่ล่ะ มันเป็นรถรุ่นเก่าลาว ที่แพทเคยขี่กับลาวน่ะ พอมันใกล้หน้าร้อนละ ลาวก็เริ่มแบบว่ามันต้องเช็คสภาพกันก่อนที่สิขี่ มันเป็นรถเก่านะพี่น้อง ต้องเช็คเบรก เช็คอะไหล่ว่ามันพร้อมที่จะขี่ได้ไหม อะไรประมาณนี้เนาะ เช็คความพร้อม อากาศดีๆ แล้วก็สิพาเลาะไปหาเก็บผัก ไปหาเก็บเห็ดประมาณนั้นแหละ แผนกันสองคน ขอภาพบรรยากาศสวยๆ กับธรรมชาติหน่อยนะจ๊ะ มาดามจ้า มาดาม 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 มาพี่น้อง ภาพสวยๆ อุ้ย ใครจะกดตะกร้าให้ มันบ่มีคนกดให้พี่น้อง เดี๋ยวแคปเอาก็ได้ อย่างนี้สิเนาะ ต้องอย่างนี้สิ โอเค ไปหาเก็บผักกันต่อ ถ่ายแต่รูปเล่นอยู่นี่ ป๊าด กอนี้ยิ่งสวยเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนขา ดูดิ กอนี้งามขนาดเลย สวยงามมาก ลมก็มาเป็นช่วงๆ ไคอยู่พี่น้อง ลมไม่แรง ถ้าลมแฮงก็ โอ้ หนาวคือกันเด้ เบิ่งติล่ะ เบิ่งลำเพิ่น งามขนาดเลย สวยเหลือเกินนะจ๊ะ สวยขยี้ใจมากจ้ะ โอ้ย พี่น้อง งามขนาดเลย สวยสะพรึง <laughs> กอนี้ก็สวย ป๊าด นี่แหม กำลังกินเลยนี่ กอนี้เนาะ กอนี้งามมาก แต่ว่ามันบ่ทันได้ยอด บ่ทันได้แตกคักหั้นแหม นี่ แค่นี้พอ ให้เขาแตกขึ้นมานี่ ฮอยเพิ่นสิแตกขึ้นมาอีกเยอะแยะนะ เนาะ เอากอใหม่กัน โอ้ นั่นๆ เกือบแม่นล้มนะคะ เกือบแม่นล้ม ไปเอากอนั่นไป กอนั่นก็พอกินแล้วล่ะ กอนี้ก็คือพอกินเลย เนี่ย กอเนี่ย กอใหญ่มาก นี่ เจอกอนี้กอเดียวเข้าไปนะ พอกินเลยนะ นี่ เนาะพี่น้องจ๋า จัดการ โอ้ย กอนี่มันสุดๆอีหลีได้พี่น้อง ดูดิ เนี่ย มันงาม มันงามมาก โอ้ย คิดฮอดหมู่เด้ คิดฮอดหมู่อยู่หม่องเฮ็ดงานเด้ เขามักมักนี่พี่น้อง จีนกับเวียดนามนี่ชอบมากเนี่ย ผักอันเนี้ย จีนกับเวียดนาม แขกก็มัก หมู่แพทมีหลายประเทศเนาะ แขกก็ชอบค่ะทุกคน แขกเขาไปเฮ็ดไอ้สปิแนที่แพทเว้า ไอ้สปิแนใส่ขนมปังน่ะแหมพี่น้อง จักเขาเฮ็ดแนวใดดอก ใส่ผักขมน่ะแหม แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้เอาไปให้หมู่อยู่หม่องเฮ็ดงานนะ เพราะว่าตอนนี้แพทมีฮอลิเดย์อยู่ ช่วงฮอลิเดย์ของแพทอีกแล้ว หยุดอยู่นั่นล่ะ แฟนแพทว่าคือหยุดดูแท้ ขอสมัครนำได้บ่ เฮ็ดหม่องเฮ็ดงานน่ะ ว่าซั่น แฟนแพทแซว เพราะว่าไอ้ตอนที่แพทลากลับไทย ตอนนั้นมันไม่เกี่ยวกับฮอลิเดย์เรานะทุกคน เราลา อันนั้นแพทใส่ มันสิมีแบบว่า มันสิมีสวัสดิการของเฮาอีกตัวหนึ่ง อันนั้น ที่แพทกลับไทยที่ว่าไปดูแลยายน่ะ แพทไม่ได้ใช้ฮอลิเดย์นะ แพทมีสวัสดิการอีกอยู่อีกตัวหนึ่ง มันก็เป็นไอ้เงินของเฮานั่นล่ะ เพียงแต่ว่าเวลาเฮาสิไปฮอลิเดย์ไปไสจั่งซี้ เฮาก็มีตังค์ตัวนู้นตัวนี้ออกมาใช้อะนะ เวลาเฮามีธุระจำเป็นจั่งซี้แหมพี่น้อง แพทก็เอาเงินตัวนั้นออกมาใช้ ก็ลาหยุดในจุดนั้นน่ะแหม แฟนแพทเพิ่นก็เลยว่า โอ้ย คือดีแท้งานนั้น คือได้หยุดดูแท้ ของเรา เราหยุดไปไสมาไสบ่ค่อยได้เด้พี่น้อง มันขึ้นนำฮากมันพี่น้อง นี่ขึ้นนำลำต้นของปีที่แล้วนี่ เบิ่งติล่ะ นั่น หักซ้ำ หักก็บ่ตายดอก นี่ บ่ตายดอก หักหน่อยเดียว นี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เอ้ย จะได้จังแตกคักแตกแน่แท้อ่อนๆ อยากเกิดแฮงอะนะ นี่ มาดามจัดให้ซะ เป็นได นี่ พี่นะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เกินไปแล้วเจ้าอะ นี่ ดูรากเขาซะสนินะ ฮากลาวน่ะ เบิ่งเด้อน่ะ พุ้นน่ะ ฮากบักใหญ่หนึ่ง นี่มันแตกนำอันนี้มันซื่อๆ เด้นี่ บ่ได้แตกมาในฮากอันนี้ นี่ เนี่ย นี่ ตัวนี้เป็นแหนงเพิ่นซื่อๆ อุ้ย โพดโพเนาะ ดูสินี่ กอเนี่ย อิ่มพอดี <laughs> เสียซื้อปลามาเฮ็ดห่อหมกกินดีกว่า ห่อหมกปลาแซลมอน ใส่ผักเยอะๆ ใส่แทนใบยอ ห่อหมกปลาแซลมอนแล้วก็อะไรอีกอะ ล่ะ เฮาสิให้ฝรั่งกิน เฮากะเอาแบบเนื้อๆ มันแบบบ่ต้องมีก้างเลยพี่น้อง ง่ายดี ง่าย มันเฮ็ดให้ฝรั่งกินน่ะนะ ไม่ต้องเอาแบบมีก้าง เอาแบบเนื้อๆ มาเลย ง่ายๆ ตักเข้าปากเลยจั่งซั้นนะ บ่ต้องมานั่งกังวลก้างให้เขาเจ้า โอเคจ้ะทุกคนค่ะ อุ้ย ม่วนม่วน มีความสุข สำหรับคลิปนี้มาดามก็ นี่กะต่าน้อย 180 ล้านของมาดามพ่อแม่พี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ทุกคนค่ะ เยอะแยะพุ้นนะ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้องพุ้นนะ มีแต่กอผักขมเนี่ยนะ หมู่เจ้าแนมเห็นนะ ตุมุติมิอยู่นั่น ใช่หมดเลยนั่นน่ะ นั่นน่ะ ใช่หมดเลยจ้ะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ มื้อหน้าฟ้าใหม่โอกาสดี อยู่ดีมีแฮง กะสิพามาเก็บคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเนี่ย ที่เขายังไม่โตก็มีอีกเยอะแยะนะคะ นี่ นี่ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมา นี่กำลังแบบ อุ้ย กำลังพยุพยิเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ออนซอนนำผัก ออนซอนในความงามของเพิ่นจ้ะ ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคนค่ะ โอ้ย ธรรมชาติสวยงามที่สุด